ค่ะ อันนี้จะเป็นน็อตของตัวเครื่อง จี ที เอส หก นะคะ ลูกค้าก็แกะออกมาหมดเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ทั้งหมดนี้ใช้หมดเลยนะคะ <coughs> ส่วนตัวนี้นะคะ คู่กับตัวนี้ใส่ขามันนะคะ ตรงที่เท้านี่นะคะ นี่นะคะ จะมีรูนี้แล้วก็รูนี้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยตัวนี้นะคะ กับตัวนี้ นี่นะคะ จะคู่กัน ใส่ไปอย่างนี้นะคะ กับตัวขา แล้วตัวนี้ล็อกข้างหลังนี่นะคะ แล้วก็จะมีตัวน็อตตัวใหญ่นะคะ ตัวน็อตตัวใหญ่ ลูกค้าเอาออกมาเลย แกะออกมานะคะ เอามาใส่ตรงหน้านี้นะคะ สองตัว สองตัวใหญ่นะคะ อย่างละข้างค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นน็อตของชุดด้านซ้ายและด้านขวานะคะ มันจะมีตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่นี้ สองตัวนะคะ ใส่ข้างละตัวนะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีการประกอบให้ดูนะคะ ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ค่ะ นี่น็อตตัวใหญ่นะคะ มีทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ใส่ขาด้านหน้านะคะ ทางซ้ายขวานะคะ ข้างละสองตัวนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ตัวใหญ่ใส่ อ่า ข้างล่างสุดนะคะ ตัวใหญ่ <coughs> ไม่มีน็อต ไม่มีน็อตตัวแม่อีกตัวหนึ่งนะคะ คือตัวแม่จะติดอยู่ข้างล่างนี่เลยนะคะ สามารถหมุนได้เลยนะคะ ไม่เหมือนตัวข้างบนสองตัวที่มีตัวผู้และตัวแม่นะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ลูกค้าก็ทำอย่างนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ก็ฝั่งขวานะคะ จะมี อ่า สายนี้นะคะ ลูกค้าก็เอาต่อ ต่อกับตัวนี้เลยนะคะ ที่ขาด้านขวานะคะ แล้วก็ขันน็อตเหมือนด้านซ้ายที่บอกให้เมื่อกี้นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นหัวเพื่อที่จะใส่กับตัวนี้นะคะ อ่า ลูกค้านำสายตรงนี้นะคะ ประกอบกับตัวนี้ได้เลยนะคะ ประกอบกับตัวนี้ได้เลย อันนี้เป็นน็อตของแขนนะคะ นำออกมาใส่ข้างละสามตัว จะเป็นหกตัวนะคะ ที่เหลืออีกสี่ตัวคือใส่จอนะคะ นำออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ใส่แขนนะคะ ก็ใส่ตรงนี้ได้ เลยนะ ใส่ตัวนี้นะคะหนึ่งตัวแล้วก็ด้านหน้านี่อีกหนึ่งตัวสองตัว แล้วก็ด้านข้างนี่อีกตัวหนึ่งเป็นสามตัวนะคะข้างละสามตัวทั้งหมดใช้อยู่หกตัวนะคะนี่ก็เป็นจอของ จี ที เอส หก นะคะลูกค้าก็ใส่ อ่า ใส่สายนะคะตรงนี้ตามเบอร์เลยค่ะมันจะมีหนึ่งสองสามสี่นะคะใส่ตามเบอร์ได้เลยนะคะ ใส่ตามเบอร์เสร็จแล้วก็ใส่สอดใส่ตรงนี้เลยนะคะ สอดใส่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็น็อต น็อตที่เหลือสี่ตัวนะคะ หนึ่งสองสามสี่ตัวนี้นะคะ ก็ใส่ตรงข้างล่างนี่เลยค่ะตรงรูข้างล่างนี่เลยนะคะ รูข้างล่างจะมีทั้งหมดสี่นะคะสี่รูนี่หนึ่ง หนึ่งรู สองรูนะคะ ก็ สามรูสี่รูเนี่ยค่ะใส่ตามนี้เลยนะคะ ค่ะอันนี้เป็นน็อต แขน นะคะ แขนแล้วก็ขามันตรงกรอบด้านล่างนะคะ แขนมันจะใช้น็อตสีเงินนะคะข้างบน ข้างละสี่ตัวนะคะ ข้างละสี่ เป็นแปดตัวนะคะ นี่นะคะ ที่เหลือก็จะเหลือแค่หกตัวใส่ตรงขามันนะคะ ขามันก็ใส่ข้างละสองตัวนะคะข้างละสามตัวค่ะแล้วที่เหลือตัวสีดำนี้นะคะสี่ตัว แยกออกมาเลยค่ะฝั่งละข้างหนึ่ง อย่างนี้นะคะ ข้างฝาด้านข้าง ตรงเท้ามันนะคะ สีดำนี่คือเราใส่อ่าตรงที่มีรูเหล็กนะคะ รูเหล็กตัวนี้ ตัวนี้นะคะหนึ่งตัวสีดำนะคะแล้วก็สองตัวแล้วก็สีเงินอีกสามตัวก็ใส่กรอบพลาสติกได้เลยนะคะ ลืมบอกลูกค้าไปนะคะลูกค้าอย่าลืมใส่แหวนที่เหลือนี้ด้วยนะคะ ใส่ตามไซส์ของมันได้เลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นอ่ากรอบด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นกรอบด้านข้างตรงเท้านะคะคู่กับตัวนี้นะคะและส่วนตรงนี้คือกรอบ ปลอกด้านข้างของแขนนะคะ แขนข้างบนนี้นะคะ นี่ก็เป็นน็อตสีดำค่ะใส่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งตัว ค่ะแล้วก็น็อตตัวดำใส่นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ ทั้งหมดเราใส่ไปแล้วสองตัวนะคะที่เหลือก็จะเป็นสีเงินนะคะหนึ่งตัว สองตัวนะคะแล้วก็สามตัวตัวนี้นะคะในการ เอาฝาตัวนี้นะคะครอบใส่ด้านหลัง ด้วยนะคะ นี้เลยแล้วก็ขันน็อตสีเงินนะคะ สองตัว สองตัวนะคะแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งก็ ใส่ตัวนี้เลยนะคะทั้งสองด้านเลยนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นปลอกแขนนะคะก็ใช้น็อตสี่ตัวใช้หัวไขควงแบบนี้นะคะใส่ได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ให้มันประกบเข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ นำน็อตสี่ตัวนี้นะคะ ใส่ตามรูนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ตัว safety นะคะ นี่เป็นปลั๊กไฟนะคะ ทั้งหมดสองตัวนี้นะคะนำมาเสียบไว้เลยนะคะ ไอ้ตัวนี้เสียบตรงนี้ได้เลยนะคะ safety สีแดง ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็หัวปลั๊กนี้นะคะ ตรงหัวนี้นะคะ เสียบตรงรูนี้เลยนะคะ ตรงรูปลั๊กนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะคะ ตัวนี้คือปิดไว้ตัวโอเนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นขีดนี่คือกดไปนี่ก็คือเปิดไฟ เปิดเข้าเครื่องได้เลยนะคะ